ต่ำคือแดนเขตแผ่นดิน เขตเมฆินเขตแดนฟ้า สูงส่งเหลือคณา พาให้คะนึง แดนดินแดนฟ้า ตราไว้ประหนึ่ง แยกส่วนที่พึ่ง ตรึงรู้กันฟ้าแบ่งดิน
มันมีอย่างแถมนิดหนึ่งคือเกษตรกรเนี่ยมันไม่รู้เป็นไงมันเป็นปฏิปักษ์กับหญ้า
นะคะ
มีอคติกับหญ้าจังเลยเห็นหญ้าไม่ได้แล้วกลัวหญ้ามากเลย แล้วก็ไปเที่ยวเผาหญ้าดายหญ้าตัดหญ้าเอายาพิษให้หญ้าไอ้พวกลูกเนรคุณ หญ้านี่เป็นพ่อเป็นแม่ของพ่อใช่ไหม
ดินดานหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่หญ้านี่เป็นแม่ของพ่อใช่ไหม
ย่า ย่านี่เป็นแม่ของพ่อ
ย่าย่า
อ่า
ย่า
แล้วไปฆ่า
ย่า ย่า
พ่อคุณย่า
ค่ะ
รู้จักเปล่าหญ้า
รู้จัก
เออแล้วไปฆ่าหญ้า
อืม
อ่ามันพวกนี้มันน่าจะสาปให้เป็นหนี้ธกสไปชั่วลูกชั่วหลานเลยนะมันเป็นอยู่แล้วมันเป็นหนี้ธกสกันมาเพราะวันมันฆ่าหญ้าเนี่ยเขาแล้วเขาเรียกลูกเนรคุณ
ค่ะ ค่ะ
จริงไหม เพราะนั้นหญ้าเนี่ยอย่าไปทำลายอย่าไปฆ่า อันว่าเห็นหญ้าเนี่ยยิ้มเลยนะโอ้โห เรายิ่งหาหญ้าอยู่มันมีหญ้าขึ้นที่ไหนแล้วแถวเนี้ยไม่ค่อยมีเลยแต่มาอยากให้หญ้าขึ้นให้เต็มเลยเพราะหญ้าเนี่ยมันช่วยหนึ่งคลุมดินนะ อ่าโลกนี้คำโครงมีใช่ไหมดินดีเพราะป่าปกป่ารกเพราะเสือยัง อ่า
ยินดีค่ะว่าย่ายังค่ะ
อ่านั่นแหละอ่าดินดีเพราะหญ้ายังอะไรเนี่ยนะแต่มาก็ว่าไม่จบสักทีแล้วกดกรอนบท <laughs> เสร็จแล้ว ดินที่นี่จะหาหญ้ายากพอเห็นหญ้านี่แต่มายิ้มเลย นะขยันตัดลูกเดียวพอหญ้าขึ้นปุ๊บเราก็ตัดตัดมีเครื่องตัดตัดเสร็จแล้วหญ้าก็จะรับถมหญ้ามันจะไปคลุมหญ้าอีกที พอหญ้ามันสูงพอตัดปุ๊บหญ้าก็จะหนาใช่ไหม มันก็จะคลุมหญ้าที่มันจะขึ้นมาใหม่ ไม่ขึ้นง่ายนานๆแล้วก็จะขึ้นใหม่
ค่ะ
นะพอคลุมหญ้าเสร็จ แล้วหญ้าที่เราตัดเนี่ยมันก็จะคลุมดินด้วย ดินก็จะมีคลุมความชื้นไม่ไม่ถูกแดดเผา ความระเหินระเหยหรือว่าดินจะแห้งมันก็จะไม่เป็นเพราะหญ้ามันคลุมอยู่
แล้วทำไมเกษตรกรเขาถึงคิดว่าต้องฆ่ามัน
นั่นประโยชน์ที่สอง เพราะกลัวว่าหญ้าไปแย่งอาหารพืชอีก
อ๋อไปกลัวเพียงเพราะว่าหญ้าจะไปแย่งอาหารต้นข้าวหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่าไปคิดอย่างนั้นเลย พวกนี้พวกขี้ตะหนีขี้เหนียวขี้หวงขี้แหนมันจะไม่ให้หญ้ากินอะไรเลยนะ
ก็คือถ้ามันจะขึ้นมาพร้อมกันกับต้นข้าวก็ปล่อยมันไป
ไม่เป็นไรแต่ว่ามัน
เพราะข้าวก็จะขึ้นของเขาเอง
มันจะขึ้นมากเกินไปไม่ได้เพราะว่าหญ้าถ้าคลุมข้าวข้าวก็จะไม่โตเหมือนกัน
ก็จะไม่โตค่ะอ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ ต่ำกว่าล่างกว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
ถ้ามันข้าวมันสูงกว่านี่ยังเราก็ยังพอได้แต่ถ้าหญ้ามากเกินไปสูงคลุมคลุมข้าวหมดมันก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกัน
ค่ะ แต่ไม่ถึงกับจะต้องไปฆ่ามันให้หาไม่จำเป็นเลยค่ะ
ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลยใช่มันมีวิธีการคือถ้าจะทำนาให้พ้นจากหญ้าเนี่ย อันนี้มันเป็นศาสตร์และศิลป์ของชาวนาเขาจะรู้จังหวะการหว่าน
ค่ะ ค่ะ
การคุม
ค่ะ
นะอาศัยน้ำไปนะสมมติว่าข้าวโตขึ้นมาหน่อยนึงพอแทงยอดแหลมปุ๊บปล่อยน้ำขังเลยหญ้ามันก็ขึ้นอยู่มันไล่กันมาแต่ข้าวมันจะโตเร็วกว่า ปล่อยน้ำขังปุ๊บหญ้ามันจะเน่า ข้าวจะรอดเนี่ยวิธีการคุมหญ้าด้วยน้ำ ระบบการทำนาก็จะมีขายน้ำเข้าขายน้ำออกเพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นมันจะมีวิธีการเยอะแยะแต่นี้
มีอีกคอร์สหนึ่งค่ะนะคะเรื่องทำนาก็ค่อยมาใหม่อีกคอร์สหนึ่งก็ได้นะคะ
ไม่ไม่เลย นะ ต้องมาคุยกันอีกที ทีนี้แม้แม้ปล่อยน้ำไปแล้วเนี่ยนะก็อย่าไว้ใจอย่าคิดว่าหญ้าจะไม่ขึ้น
<laughs> นี่เรียนกันได้
ต้องปล่อยแหนแดงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันบังแสงเพราะหญ้าเนี่ยถ้ามีแสงนะ ขึ้นได้เหมือนกันแม้อยู่ในน้ำ
อ๋อ
เพราะมันมีแสงแดดมันเติบโตไปด้วยแสงสังเกตดูว่าถ้ามีต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะ
เติบโตด้วยแสงค่ะ
ร่มครึ้มหนาเนี่ยนะ หญ้าจะไม่มีเลยใต้ต้นไม้ใหญ่
อืม
เพราะหญ้าเนี่ย ชอบแสงมาก
อืม
ขอให้มีแสงมีความชื้นนิดหน่อยแม้บนหินมันจะขึ้นเลยหญ้า
อืม
มันแทงทะลุขึ้นมาได้แม้หินต่างๆเนี่ยถ้ามีแสงนะเนี่ยถ้ามีแสงแดดส่องถึงไม่หญ้าขึ้นหมดเลยตามร่องๆเนี่ยสังเกตไหม
อืมค่ะ
อ่าเพราะนั้นอย่าให้มีแสงส่องถึงได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการหญ้าขึ้นเนี่ยมันช่วยบำรุงดินนะเป็นตัวช่วยบำรุงดินอย่างดีโดยที่เราไม่ต้องไปแบกฟางแบกปุ๋ยไปใส่เลยทุกวันนี้อาตมาว่าดินของอาตมาเนี่ยที่เมื่อกี้ท่านจันบอกว่าอธิบายหน่อยที่ทำดินให้เป็นหินเฮ้ย
ทำ
ไม่ใช่ทำทำหินให้เป็นดินทำไงก็นี่แหละให้หญ้ามันขึ้นเถอะเจริญเติบโตตัดไปบ่อยๆแล้วหนักเข้ามันจะทับถมกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ
ทำเห็นเป็นอย่างนี้
จากหินจะกลายเป็นดินขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม มันจะ
แล้วเป็นดินที่ร่วนดีมากเลย
อืมคือถ้าเรารู้คุณค่าของมันรู้ว่าจะเอ่อกำจัดหรือว่าไม่ไม่โดยวิธีที่ทำธรรมชาติแล้วให้มันเป็นไปเอื้อประโยชน์ต่อกันเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปลงทุนลงแรงในการไปซื้อยาฆ่าหญ้าใช่ไหมคะค่ะ
อ่า ไม่จำเป็นเลยฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยผลตกค้างนี่สามสิบปีไม่ย่อยสลายนะ
ค่ะ
ยาฆ่าหญ้าเนี่ยนานมากเลย
อืม ค่ะ
ยิ่งกว่ายาฆ่าแมลงหลายเท่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันตรายมากเกี่ยวกับยาฆ่าหญ้าเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าไปใช้
ค่ะ
คนกินยาฆ่าแมลงเนี่ยยังมีสิทธิ์รอดนะ แต่ถ้ากินยาฆ่าหญ้าเนี่ย
แต่ ไม่มีสิทธิ์แล้ว
ต่อลงรอเลยหมอที่ไหนก็ช่วยไม่ได้
ค่ะ
ไม่มีทางเลยมันเน่าไปหมดก็คิดดูว่าหญ้ามันยังตายตายแบบถึงรากถึงโคนเลยเน่าหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วคนจะไปเหลืออะไรกินเข้าไปแม้นิดเดียวแม้ช้อนเดียวก็ไม่เหลือ
อืม ค่ะ
อ่ามันจะหลุดเป็นพวงเลยเน่าอยู่ข้างใน
อืม
อ่าเพราะอันตรายที่สุดคือยาฆ่าฆ่าหญ้า
ค่ะ เพราะก็ก็ นุชก็คงจะได้แนวทางไปแล้วนะคะตอนนี้ว่าจะไปทำแล้วก็กลับไปนี่น่าจะทำได้เลยไหมคะ
ทำได้เลยค่ะ
ขยันตัดลูกเดียวเลย
ทำได้เลย <laughs> ต้องตอบว่าทำได้เลยค่ะ
ได้เลย ทำได้เลยค่ะ
มันมันไม่ถ้าเขารู้หลักนะถ้ารู้หลักแล้วมันจะทำได้เลยไปถึงก็ค่อยๆทำไปอย่าไปรีบร้อนทำแบบใจเย็นๆค่อยๆศึกษาจากประสบการณ์
ค่ะ
มันจะสอนเราเยอะอาตมานี่ไม่ได้เรียนเกษตรนะ
ค่ะ
แต่
มีประสบการณ์ค่ะ
นักศึกษาต้องมาเรียนอาตมา
ค่ะ
อาจารย์ที่เป็นด็อกเตอร์ยังมาต้องให้อาตมาไปบรรยาย
ค่ะ
ให้กับนักศึกษาฟังเป็นบางครั้งนะบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทั้งที่อาตมาไม่ได้จบเกษตรมันอาศัยประสบการณ์แล้วก็อยู่กับปู่ย่าตายายที่เขาทำเกษตรมาตั้งแต่บรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วนี่ถ้าเกิดมีคนถามนุชว่ามาเนินพอกินแล้วตกลงมาเรียนอะไรแล้วได้อะไรเนี่ยจะตอบยังไงคะพอดีผู้ส่งมาก็นั่งอยู่แถวๆนี้เนี่ยนะคะสมมติ <laughs> มาเรียนแล้วเนี่ยได้ได้อะไรไปบ้างคะสองสามวันที่มาเนี่ยค่ะ
ก็ในความรู้สึกนะคะรู้สึกว่า
ค่ะ
ที่นี่มหัศจรรย์เป็นที่มหัศจรรย์ดินแดนมหัศจรรย์เลยนะคะ
แนวแบบจัง
ค่ะ
คือหินจากหินเลยนะคะ
เออ
ก็มีต้นไม้
เออ
คือเรารู้สึกว่าไอ้ไอ้ต้นไม้มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นที่สติปัญญาแล้วก็การจัดการทรัพยากร
อืม
คือเราเห็นชัดว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะนำองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยมาใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดคือที่นี่ไม่มีเหลือเลยนะคะรู้สึกว่าใช้ได้หมดทุกอย่างจริงๆไม่มีขยะเลยก็ทึ่งนะคะทึ่งเพราะว่าอย่างที่อื่นเขายังมีที่นี่ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
แล้วอีกอ่าอาหนูว่า
ค่ะแล้วก็ถ้าวันนี้กลับไปรู้สึกว่า ก่อนอื่นนะคะต้องคือต้องปั๊มอย.ให้ตัวเองก่อน
ค่ะ
<laughs> คือต้องสร้างความน่าเชื่อถือก่อนเพราะว่า อย่างพ่อแม่เขารู้เราไม่ได้จบเกษตรมาใช่ไหมคะเราเป็นศิลปินถ้าจะไปบอกท่านว่าเออเนี่ยมาเรียนเกษตรนะเดี๋ยวทำเศรษฐกิจพอเพียงมาทำอินทรีย์ให้ดูเนี่ย ก็คือพูดอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
ต้องลงมือทำเลย
ต้องลงมือทำแล้วต้องทำให้เห็น
เอาผลงานพิสูจน์เลยนะคะ
ใช่ค่ะคือถ้าเราพูดอย่างเดียวไม่ไม่ได้ค่ะเป็นเอกสารเป็นกระดาษไป
ค่ะ ค่ะ
คือต้องแบบ
กลับไปตั้งแปลงได้เลยใช่ไหมคะ
ต้องที่เนี่ยค่ะคือที่นี่ถ้าไม่เห็นก็ไม่เชื่อนะคะ
ค่ะ
ว่าดินมันปลูกหินมันปลูกต้นไม้ขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
ของที่บ้านที่ว่ามีรถเคมีแอบไปทิ้งสองไร่นั่นนะคะ
ค่ะ
ก็คือตอนแรกครั้งแรกเลยคิดว่าไอ้เคมีเนี่ยยังไงมันก็ไม่ขึ้นต้นไม้ไม่ขึ้นแน่นอน
ค่ะ
คือตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอผ่านไปห้าปี มันมีต้นไม้ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ใจก็คิดว่าตอนแรกจะกำจัดแต่พอพอพอมาที่เนี่ยรู้แล้ววิธีการที่เราจะจัดการก็คือทำอย่างที่ที่นี่ทำก็คือขุดแล้วก็อัดปุ๋ยแล้วก็ลงต้นไม้ใหญ่เลย
ค่ะ
น่าจะดีกว่าการที่เราขนไอ้ ไอ้ขยะอันตรายเคมีอันตรายเนี่ยไปไว้ที่อื่นอีก
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มันเป็นปุ๋ยไปเลย
แล้วถ้าปลูกเนี่ยจะปลูกอะไรก่อนคะถ้ากลับไปบ้านเนี่ยคิดจะปลูกอะไรไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คืออย่างที่ทำแล้วคือสะเดา ลงสะเดาไปไปแล้วเป็นสะเดาหวาน
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อย่างที่บ้านคือห้าสิบไร่นี่เขาลงอ้อยเรียบเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เมื่อก่อนทำนาพอทำนาปุ๊บเนี่ย มีความรู้สึกนะคะรู้สึกว่าเวลาทำนาเนี่ยต้องทะเลาะกับข้างบ้านข้างบ้านทำอ้อยแล้วพอเราทำอ้อยเขาก็ทำนาคือสลับกันอยู่เนี้ยค่ะ คือเราต้องสมานฉันท์กับข้างบ้านก่อน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ค่อยๆทำแล้วก็ พูดถึงเอ่อไอตัวข้าวอะค่ะ คือที่บ้านมีคนทำข้าวเยอะมากนะคะ แต่เป็นเคมีทั้งหมดเลยค่ะ เป็นเคมีแล้วก็ พอมาเห็นที่เนี่ย คือที่นั่นเขาทำเคมีเขาได้ ไร่หนึ่งเขาได้เก้าสิบถังนะคะ ซึ่งมาที่นี่รู้สึกว่าที่เนี่ยได้เก้าสิบถังแต่ต้นทุนน้อยมาก
อืม
คือในปริมาณเท่ากันแต่ว่าที่เนี่ยไม่ต้องไปโรงพยาบาลแน่นอนแหละค่ะ ไม่มีใครป่วยแต่ที่นั่นป่วยเป็นมะเร็ง คนเป็นมะเร็งเยอะมาก แล้วก็จะเรียกว่าบางบางพ่อไม้เนาะ เพราะว่าค่ะเพราะว่าผู้หญิงจะเป็นมะเร็งกันเยอะ
แล้วคะอืม อืม
แล้วก็ผู้ชายนี่ก็กระเสาะกระแสะค่ะรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดี
อืม
ทำลายน่าดูเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เคมี
ไม่น่าเชื่อ
มัน
น่ากลัว
นะ
พอเสร็จแล้วก็อย่างที่เห็นคือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำลายแต่เฉพาะไอ้ธรรมชาติมันทำลายคนด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เยอะค่ะ คือเห็นผลกระทบมันเยอะ แต่ว่าชาวบ้าน จะใช้คำว่ามักง่ายก็ไม่ได้ขี้เกียจก็ไม่ได้เนาะต้องใช้คำว่าเขาไม่มีองค์ความรู้ด้วย ค่ะ ก็คือ
เขาขาดตรงนี้นะคะ
เขาขาดใช่
ค่ะ
ถามว่าเขาพร้อมจะรับไหมพร้อมนะคะ แต่ไม่มีใครไม่มีคนนำเข้าไป
อืม
ซึ่งเราก็ต้องต่อสู้นะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เห็นเข้าไปชัดๆก็จะเป็นเคมีทั้งหมดเลยค่ะ คือเข้าไปแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนี่สนับสนุนเคมีมาก เราเลยรู้สึกรู้สึกได้เลยว่าถ้าจะเริ่มเนี่ยมันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแนวความคิดให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เห็นด้วย ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณอาฟ้ามากที่แบบ
ดีค่ะ
ส่งมา
ค้าส่งมาที่นี่
ไปไหนแล้วสาย
ที่ส่งมา อาฟ้านั่งอยู่ตรงโน้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์คนละเครื่องกันเลยนะ
ค่ะ ในโลกของของการสื่อสาร
เออ
ธุรกิจนะคะ
แต่แต่แต่มาอยากจะแนะนำนิดนึงนะว่า อืม พยายามอย่าไปเพิ่งเป็นเน้นคนนอกนะ
ค่ะ
เพราะคนจะเปลี่ยนความคิดเขาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อืม
ยากมาก
อืม
ใช่ยากมากมากเลยล่ะอืม
ยากมาก
ต้องทำให้ชัดเจนก่อน
ทำไม
ยากมาก
เลยใช่ไหมคะ
ทำไมว่ามันมีความสุขกับการที่เราทำของเราก่อน
อืม
ทำของเราจนเห็นผลความเชื่อถือมันจะตามมา
อืมอืม
ทำไมมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยอาตมาไม่สนใจคนข้างแถวนี้อะไรเท่าไหร่หรอก คุณจะมาดูมาดูไม่ดูอะไรเราก็ไม่ดูนั่นอะไรจะไม่มาดูเราก็ไม่ดูว่าใครจะมาอบรมเราก็ไม่ได้คิด
หนูว่าหนูจะหลอกคนที่บ้านมาอยู่ที่นี่สักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เอามาสักคันรถหนึ่งอะไรอย่างนี้
ก็มาเลยมาเลย ประการแรกเลยทำที่ของเราให้มันดีสมบูรณ์ให้ประสบผลสำเร็จให้ได้ก่อน
ค่ะ
อืม
แล้ว
ค่ะ
ต่อไปมันจะตามมาเอง อย่างคนมาดูงานที่นี่มาอบรมที่นี่เนี่ยเป็นเพราะ คนที่มาแล้วเนี่ยเขาได้ประโยชน์แล้วเดี๋ยวเขาไปบอกต่อๆไปเองมันไม่มีโครงการอะไรที่จะมาส่งคนมาอบรมที่นี่มากมายหรอก
ค่ะ
แต่จะมาเพราะเนี่ยหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้เขารู้อ๋อที่นี่มาแล้วได้ประโยชน์คุ้ม แล้วจะได้คนดีด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าคือคนที่ตั้งใจจริงๆเนี่ยอยากจะมาศึกษาเนี่ยอันนี้จะทำให้เรานั่นดีและอีกอันหนึ่งก็คือ การที่จะทำอะไรสำเร็จได้นะ ความบากบั่นนี่สำคัญที่สุดเลย ความพยายามนั่นเองอาจารย์
ค่ะ
อาตมามาสู้ที่เนี่ยสู้ด้วยความบากบั่นจริงๆนะคือไม่ไม่ถอยอ่ะ
ไม่ถอยต้องต่อเนื่องเลยนะคะแม้จะนั่นก็ต้องฝ่าไปให้ได้
ไม่ถอยใช่แล้วทำต่อเนื่อง ใช่ไม่กลัวต่อความยากลำบาก ถ้าหมดความบากบั่นหมดฉันทะหมดความพอใจ ไปไม่รอด
จบค่ะ
เขาบอกเราเคยฟังใครมันเป็น ให้แง่คิดบอกว่าคนเรามันมีกำลังอยู่สามอย่าง
ค่ะ
หนึ่งกำลังกาย <coughs> สอง กำลังความคิด สามกำลังใจ อะไรสำคัญที่สุด
กำลังใจ
ถูกต้อง กำลังกายเนี่ย แม้ไม่มีกำลังความคิดนะ ไม่มีกำลังใจ ไม่ใช่ว่ามันจะทำอะไรได้สำเร็จ นะ
ค่ะ
ต่อให้มีกำลังกายแข็งแรงนะแต่จิตใจห่อเหี่ยวไม่สู้ก็ไม่เอาละใช่ไหมมันไม่เอาละ ต่อให้มีความคิดด้วยเอาฉลาดด้วยนะ ฉลาดแต่กำลังใจมันไม่ให้ จิตใจมันไม่มีฉันทะไม่มีความพอใจที่อยากจะทำมันก็ไปไม่สำเร็จ แต่คนมีกำลังใจนะต่อให้ไม่มีกำลังกายด้วยเอา แต่กำลังใจมันถึง เหมือนนักสู้บูริมอ่ะ แขนไม่มีสองข้างมันคาบกระบี่สู้มันยังเอาเลยเคยได้ยินไหมอ่าไอ้อย่างนี้มันอันเราถึงบอกกำลังใจนี่โหสุดยอดเลย
ค่ะ
สุดยอดถึงไหนถึงกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกำลังใจความมานะบากบั่นเนี่ยมันจะเผชิญต่ออุปสรรค ทุกอย่างได้
ค่ะ
สบายๆเลย
ค่ะ
มาอยู่เนี่ยอย่าคิดว่ามันราบรื่นไปหมดนะเห็นอะไรมันโอ้โห พุบพับพุบพับ
ดูตอนนี้มันเขียวขจีสวยงามนะคะ
เออในระยะเวลาเลื่อนเร็วเนี่ยนะ แต่ขอโทษทีแต่มันไม่เคยเล่าถึงอุปสรรคเลยว่ามันต่อสู้อะไรไงมาบ้าง เพราะไม่มีใครถาม
<laughs> ก็เลยดูเหมือนมันเสร็จมันดูง่ายๆนะคะ
โอ้ ยอุปสรรคนี้เราแก้กัน ต้องแก้กันรายวันเหมือนกัน
ค่ะ
นะหลายเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกันปรับแนวคิดกับเพื่อนร่วมงานอะไรต่ออะไรโอ้โหมันก็ น่าดูเหมือนกันแหละ
ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรายการเรายังมีอีกยาวไกลค่ะเดี๋ยวจะมาถามอุปสรรคของท่านในภายหลังนะคะเพราะฉะนั้น น้องน้องน้องก็เป็นน้องชื่อนุชด้วยนะคะแล้วก็จบปริญญาโทจิตรกรรมนะคะท่านประติมากรรมเป็นประติมากรแต่มาทำเรื่องเกษตรค่ะท่านจันทร์ก็ ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่อีกเช่นเดียวกันนะคะที่หันมา ทำเรื่องพวกนี้ก็คิดว่าสังคมก็ต้องอยู่อย่างนี้ค่ะสังคมมันก็มีความหวังกับคนรุ่นใหม่ๆที่สนใจจะมาทำเรื่องพวกนี้แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองจะได้แม้ว่าเงินทองจะไม่ได้มากมายนะคะ ค่ะก็มาถึง วุฒินะคะวุฒิซึ่งเป็นชาวเขมรนะคะก็อยากจะถามวุฒิว่าที่เขมรเนี่ยค่ะเขาใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอะไรกันไหมคะในการทำนาเนี่ยค่ะ
กับ คอมมิวนิสการครูบาอาจารย์ครับแล้วก็อาจารย์
ผมตาคนตาจดเลยนะ
ค่ะ
การทำนาของชาวกัมพูชาที่ ปัจจุบันนะครับคือว่าการใช้ปุ๋ยก็มีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาใช้ปุ๋ยเคมีครับผม
ปุ๋ยเคมีนะ โอ้ แล้วประเทศเขมรก็ลำบากเนาะยากจนแล้วก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมีด้วยก็ต้นทุนก็สูงมาก
ครับ
อืมที่เห็นเนี่ยนะคะที่ที่เขมรเนี่ยปัญหาขยะก็เยอะมากเลยนะคะ
ครับผมปัญหาขยะนี้ส่วนมากคือ จะมีขยะทิ้งไว้โดยไม่ได้เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
นะ
มีกองภูเขาดิฉันไปทำโครงการกับชาวสเปนกับฝรั่งเศสซึ่งเขามาช่วยเหลือเขมรโดยการ ดูแลเด็กที่อยู่ในกองขยะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็เห็นเลยว่าการจัดการเนี่ยมัน มันยัง อาจจะอาจจะว่ามีคนจำนวนมากด้วยค่ะที่อาศัยกองขยะในการทำมาหากินสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นเลยนะคะท่านอยู่ที่กองขยะเลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึง
หากินกับกองขยะเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยขยะที่ลงมาดั้มรอบที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นขยะที่มีราคาสูงมากวิ่งกันเข้าไปเพื่อจะกลูกันเข้าไปเอาขยะแล้วมีคนเด็กบางคนนะซึ่งตัวเล็กเข้าไปเนี่ยถ้า เขากลบลงไปนี่ก็ไม่ต้องไปไปคุยขึ้นมาเลยนะคะคือตายก็ตายฟรีไปเลยค่ะเพราะว่ามัน ทุกคนต้องแย่งกันมากค่ะแย่งขยะเพื่อจะเอาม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 าเปลี่ยนเป็นเงินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าต่อไปสังคมที่กำลังเริ่มต้นขึ้นด้วยนะคะแล้วใช้ปุ๋ยเคมีด้วยแล้วก็มีขยะมากเนี่ยมันจะลำบากมากนะคะก็ อยากให้วุฒิเอาความรู้ตรงนี้นะเรื่องของ ของดินนะคะซึ่งไม่ไม่ได้ใช้เคมีเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องขยะว่าทำยังไงให้มันมีขยะให้น้อยลงเนี่ยมันจะมันจะช่วยได้เพราะในฐานะเป็นผู้นำชุมชนมีมีมีชุมชนมีครัวเรือนที่อยู่กับวุฒิประมาณเท่าไหร่คะมีคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ
ที่สามจังหวัดนี้ก็มีประชาชนที่อยู่ในชุมชนก็ประมาณพันคนครับ
ค่ะพันกว่าคนถ้าเราช่วยตรงพันกว่าคนนี้ขึ้นมาได้แล้วก็ไปแตกออกนะคะก็น่าจะดีมากนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วได้อะไรไปบ้างคะที่ตอนมาอบรมนะคะน้ำหมักน้ำอะไรได้หมดหรือยังครับวุฒิเป็นห่วงมากจะได้น้ำหมักไหมจะได้อะไรไหมค่ะ
กับผมที่มาอบรมนี้คือว่า หนึ่งก็ได้ สังเกตดู เรื่องวิธีการปกครองคนนะครับ และที่สองก็ได้รู้ความ ความความรู้ด้านการเกษตรนะครับความรู้ด้านการเกษตรที่ ทำปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ย เอ็นสีพวกอะไรต่างๆนะครับ โดยการมาทดลองด้วย แล้วก็ได้จุด จุดสำคัญสำคัญ เพื่อจะไปเผยแพร่ให้ ชาวบ้านที่อยู่ใน หมู่บ้านที่กระผมดูแลอยู่ครับ
ค่ะ กลับไปนี่ก็น่าจะไปเริ่มเริ่มอะไรได้บ้างใช่ไหมคะแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานก็คงต้องดูจากซีดีประกอบเอานะคะค่ะ
ครับครับผมที่จะกลับไปนี่ก็ครั้งแรกก็ไป ทำไอ้เรื่องการเกษตรก่อนด้วยว่าปรับปรุงที่ดิน จะเอาความรู้จากที่นี่ครับ ที่ได้รับมาก็เอาไปเผยแพร่แล้วก็แก้ปัญหาที่ดิน เพื่อให้ชาวบ้านเลิกใช้ไอ้พวกปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็เอามาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อจะรักษาที่ดินนี้ให้มันมันคงให้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะในเวลาสองสามวันที่มาอยู่ที่นี่นะคะ
ครับผม
อุทิศไม่ทราบไปไหนแล้วนะคะอุทิศคะอุทิศยังเหลืออีกอันนะคะนี่มีปากกากยอไม่ทราบว่าจะเอาไปทำอะไรบนดอยได้บ้างคะหลังจากที่ดูน้ำหมักน้ำพ่อน้ำแม่แล้วนะคะก็ให้เดี๋ยวเรามามีจากบนดอยด้วยบนดอยนี่ก็ใช้สารเคมีเยอะมากนะคะแล้วก็มีขยะเยอะมากปัจจุบันนี้ทุกอย่างก็ขึ้นไปสู่ดอยหมดแล้วนะคะอุทิศจะเอาแนวทางการลดขยะและการทำปุ๋ยทั้งหลายเนี่ยไป
เยอะมาก
สู่พี่น้องปากากยอได้ยังไงบ้างคะอุทิศ
ลองพูดปากกยอให้ฟังนิดนึงดิ
ค่ะ
คำว่าสวัสดีนะครับที่พักยอก็จะทักทายกันว่าโอมุโชเปอร์ครับ
โอโมเชเปอร์ค่ะ
โอมุโชเปอร์ การทักทายของ
ไปไหนว่าปากกยออาตมามีอยู่สองคนอยู่ข้างหลังนะ
ค่ะ
<laughs> ครับ ก็ที่บนดอยนะครับตั้งแต่แรกๆที่ผมตอนเด็กๆนะครับก็สังเกตเหมือนกันนะครับอาจารย์ ขยะเนี่ย เริ่มเข้ามาหลังจากที่มีทีวีเข้ามาในหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็มีกระแสไฟกระแสไฟฟ้าเข้ามาทีวีเข้ามา ชาวบ้านต่างๆ
ถนนเข้ามาอ่ะ
ครับก็เริ่ม ผมเคยกินปลากระป๋องปลากระป๋องเมื่อก่อนกระป๋องละห้าบาท ตั้งแต่สี่บาทครึ่งขึ้นมาห้าบาทตอนนี้ก็สิบกว่าบาทแล้วประมาณนี้นะครับอาจารย์คือมาเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเผยแพร่เข้ามาเรื่อยๆคือบางทีเราก็ไม่รู้ตัวครับเพราะว่า เรากินครั้งแรกก็อร่อยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ตัวว่า ขยะก็ขึ้นมาด้วย
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ทุกวันนี้ก็ยังยังเราเองก็ยังไม่รู้ว่าจะจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับอาจารย์แล้วก็ที่นี่เราก็มารู้ว่าที่นี่ก็ก็มีแนวคิดเพื่อนๆของเราที่นี่หลายคนก็มีแนวคิดที่ว่าเออแม้ถ้ากระทั่งถุงพลาสติกแล้วก็ถุงกาแฟแก้วกาแฟอะไรพวกนี้นะครับที่เราคือยังใช้สามารถที่จะเพาะปลูกพืชได้อะไรต่างๆหลายอย่างได้เหมือนกันนะครับคือรีไซเคิลได้ ก็คิดว่าสิ่งที่เรามาเรียนรู้ที่นี่ก็ที่มีคนแนะนำแล้วก็ที่เราสังเกตจากที่เรามา ที่เนินพอกินเนี่ยนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดนะครับอาจารย์
ค่ะบนดอยเนี่ยนะคะท่านน่าเห็นใจมากนะคะหญิงไปหลังๆมาเนี่ยขยะมันเยอะมากแล้วเวลาไปทำกิจกรรมนะคะมันมีกิจกรรมหนึ่งเขาบอกว่าให้เป็นเขาให้หญิงทำเรื่องขยะคือไปไหนเนี่ยเราก็จะเป็นตัวแทนของเรื่องขยะนะคะเห็นเราปุ๊บอ้าวเอามาจัดการเรื่องขยะเลยแต่ว่ามันที่มันน่าตลกก็คือว่ากิจกรรมที่เขานำไปเข้าไปทำมันสร้างขยะหมดเลยอะค่ะแล้วคนที่เขาคิดจะให้หญิงทำเนี่ยเขาก็บอกว่า คือเขาไม่สนใจแต่ว่าเรื่องการกำจัดขยะเนี่ยมันเป็นมัน in trend นะคะมันอยู่ในเรื่องของการลดโลกร้อนทุกคนก็จะมองว่ามันต้องมีส่วนแต่ว่าเขาไม่ได้มองเลยว่าภาพองค์รวมที่เขานำเข้าไปทุกอย่างเนี่ยมันคือขยะหมดแล้วเขาก็ไม่มีการจัดการขยะนั้นแต่เขาก็บอกว่าเอาในเมื่อหญิงไปเอาหญิงทำความสะอาดหมู่บ้านทั้งหมดเลยโอ้โหหญิงไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะคะที่จะไปลุกขึ้นกำจัดขยะของหมู่บ้านแล้วไงคะพอหญิงลงมาจากเขาเขาก็ทิ้งกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะแต่มันน่าเสียดายว่าเขาลูกนึงซึ่งเคยสวยมากเคยไม่เคยมีขยะมาก่อนเนี่ยเสร็จแล้วความเจริญก็นำไปหมดทุกอย่างเด็กสมัยนี้ก็กินขนมก๊อบแก๊บนะคะท่านแล้วก็ ไม่ใช่ว่าเขามีเงินเยอะแต่เขาก็ต้องไปซื้อขนมแล้วก็พูดแล้วมันก็จะยาวนะคะเรื่องขนมเนี่ยขนมต่างจังหวัดก็เป็นขนมที่ไม่มีไม่ค่อยมีคุณไม่ค่อยมีคุณค่าทางอาหารแต่ราคาสูงอันตรายด้วยใส่สีใส่กลิ่น
อันตรายด้วยใช่อืม สังสีเจือกลิ่นสังเคราะห์อืมเคมี
ทั้งหมดเลย แล้วก็ กินเสร็จแล้วก็ทิ้งอยู่เกลื่อนกลาดไปหมดตามเขาตามดอยอะค่ะโอ้โหไม่ต้องพูดไปถึงตรงเกาะนะที่ไหนทุกแห่งขยะไปถึงหมดนะคะแล้วถ้าเรา
ครับ
ไม่ช่วยกันเองบนดอยเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะเพราะว่ามันมันไปไวมากอะค่ะของทุกอย่างมันขึ้นไปหมดเลยนะคะแล้วก็พอความสะดวกเนี่ยกับอะไรที่เป็นกระป๋องหมดเมื่อก่อนนี้เราก็ไม่เคยกินแล้วเสร็จแล้วมันก็นำความเจริญขึ้นไปใช่ไหมคะ
ครับ
ขยะก็อยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้จะจัดการยังไงนะคะพวกขยะบนดอยเนี่ยลูกไหนก็ลูกนั้นเลยนะคะขึ้นไปก็เห็นหมด
ครับ ครับ แต่ผมก็แปลกใจอย่างหนึ่งนะครับคือ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับอาจารย์เขาไม่ชอบกินอาหารที่แบบเขาไม่ได้ทำด้วยมือเองครับอย่างเช่นปลากระป๋องเนี่ยเวลาขึ้นที่เราทำให้กินตั้งแต่แรกๆเนี่ยเขาก็ไม่ชอบกินเพราะว่าเขาไม่เคยกินเลย
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ชอบกินขนมอะไรพวกนั้นที่เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ทำเขาไม่ชอบกินเขาจะกินสิ่งที่เขาปลูกอย่างเช่นผักผลไม้พืชอะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำพริกเป็นอาหารหลักอยู่แล้วเขาจะก็ชอบกินอย่างนั้นนะครับอาจารย์แต่ว่ามาสมัยที่เป็นเด็กๆของเราวัยรุ่นของเรานี่นะครับบางทีก็เราก็กินใช้แต่ว่าไม่ได้คิดแล้วก็เพราะว่าในวิถีชีวิตของเราเองเหมือนกันก็เปลี่ยนไปเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ปลูกผักอย่างเดียวปลูกพืชปลูกผักอะไรก็กินเองทำกินเองไม่ทำก็ไม่ได้กินทีเนี้ยเด็กวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆสมัยนี้นะครับก็บางทีก็ได้กินง่ายมากเลยไม่ต้องทำอะไรก็ได้ก็ได้กินไม่ได้คิดด้วยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดเขาเจอปัญหาเขาปลูกไม่ขึ้นเขาคิดเขาคิดคิดคิดแล้วคิดอีก
ค่ะ อืม
แล้วก็กินในสิ่งที่เขาคิดไม่ได้ใช้ยาด้วยแต่ว่าทีนี้เราสมัยหลังๆนี่ก็ เหมือนกับว่าเราไปกินขยะคือเราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงครับอาจารย์แล้วก็รสชาติมันก็ สัมผัสลิ้นของเราแล้วก็เออทดลองเราหน้าดูเลยครับอาจารย์ทีนี้ก็เออเรารู้ด้วยว่าเออบางทีเนาะเราก็รับประทานรับสิ่งอะไรต่างๆมาโดยไม่รู้ตัวนะบางทีก็กลับมาคิดเองเหมือนกันนะครับว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่เราก็
ค่ะ
จะดีทั้งหมด แต่ว่า ของที่เราไม่ได้ใช้ คือมันของมันจุอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่มันมันมันก็ใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าเราก็กลับไม่ใช้อะครับบางทีเรากินสิ่งที่ดีแหละแต่ว่าเราเอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้คนอื่นให้คนอื่นไปเนี่ยครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดอย่างนั้นครับ
ค่ะก็หวังว่ามาอบรมคราวนี้นะคะก็ได้ของแถมกลับไปด้วยว่า ต้นทางของทุกอย่างเนี่ยนะคะเราทำเราเป็นคนไปเอามาแล้วก็ปลายทางเนี่ยเราต้องรับผิดชอบถ้าเราเกิดความรู้สึกรับผิดชอบเราจะไม่ไม่พยายามสร้างขยะนะคะ
ครับ
ค่ะ
น่าเป็นห่วงกันยุคนี้มันเป็นพวกยุคของพวกเด็กแว้นเด็กเวรนะนะ มันสติปัญญาสมองมันอยู่ที่ส้นตีนจริงๆพูดพูดแล้วมันมันน่าเบื่อหน่ายนะกับยุคนี้มันถึงไม่อยากเกิดอีกอาตมานะ
ค่ะ
จริงๆแล้วแก้ยากมากเลยนะ
ครับ
คนรุ่นที่เมื่อกี้ที่หนุ่มบอกนะ
ครับ
ปู่ย่าตายายนี่ไม่อยากกินเลยขนมประเภท
ใช่ค่ะ
ใหม่ๆเขาจะกินอย่างที่เขาเคยทำมาอะไรมาใช่ไหมทำด้วยมือขนมโบราณแล้วคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนไม่ค่อยป่วยง่ายอ่ะ
ครับ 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 ครับ
แล้วยั่งยืนอายุยืน
ครับ
อันว่ามาอยู่ที่เนี่ยเจอเด็กวัยรุ่นเนี่ย มันมาประจบตามันอยู่กับอาตมานี่เองอ่ะตะตะ
ค่ะ
โยบกลิ้งอ่ะประจบประแจงแล้วมาทำงานทำขยัน ตาก็เลยใจอ่อนซื้อมอไซค์ให้คันหนึ่ง
โอ้โห
ซื้อมอไซค์คันทีนี้มันไม่มาอีกเลยมันขับมอไซค์วนๆอยู่นะ มาเย็นนี้มายืนอยู่ถนนให้เขาขุดท่อข้ามถนน มันเห็นมายืนอยู่ที่ถนนมันเลี่ยงออกไปนอกทุ่งโน้นอ้อมไปไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆแม่เด็กพวกนี้นี่มันแค่นั้นเองนะชีวิตมันอ่ะ
อืม
ครับ
ขอนั่งขี่มอเตอร์ไซค์บิดแปนแปนนะมาแหมมาใกล้ๆนี่
ครับ
ให้ให้กระเด็นยะทีนะไอ้พวกนี้นะ มันก็กลัวแล้วมันก็ไม่กล้ามาใกล้
ครับ
เป็นอย่างนี้อย่างเด็กทุกวันนี้มันมีแค่นั้นเองนะความ
ครับ
รู้สึกรู้สาของมัน
แล้วก็คิดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสมัยเด็กๆนั่นครับ ก็เวลาที่เรากินข้าวเรากินอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ใช้แม้กระทั่งช้อนจานไม่ได้ใช้สักอย่างเลย
ค่ะ
ใช้พวกที่เป็นใบไม้ใบตองมือก็ต้องเวลาเวลาเราจะกินก็ต้องใช้สะอาดหน่อยมือ
มือ ค่ะล้างมือค่ะ
ครับอะไรทุกอย่างก็ใช้มือหมดครับอาจารย์
ค่ะที่อินเดียก็กินกันอย่างนั้นนะคะสนุกมากค่ะ
ครับ แต่ว่าก็ไม่เห็นว่ามันมีปัญหาอะไรแต่ว่าหลังจากที่นี่แหละที่ความเจริญเข้ามานะบางทีก็เรารับความเจริญแต่ว่าไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันมันเป็นสิ่งที่เจริญหรือเปล่าเหมือนกันนะครับคือบางครั้งเราเรารับมารับมาแล้วก็ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงครับตรงนั้นนะครับอาจารย์
ค่ะ
บางทีเราคิดว่าเราเจริญแต่ที่จริงแล้วก็ อาจจะไม่เจริญก็ได้
ค่ะอาจจะเจริญน้อยลงก็ได้นะคะค่ะ
ครับ คือเหมือนกับว่าเราย้อนกลับไป หาในสิ่งที่เรา เกิดมาตั้งแต่แรกอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ธรรมชาติดั้งเดิมของเราเป็นอย่างนั้นนะครับ
ต้องกลับไปหารากเหง้าของเรานะคะค่ะ
ครับ